สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับมื้อนี้ที่มา ทำความสะอาด ที่ว่า ขวดน้ำนะครับ ว่ามันสกปรกขนาดใดนะครับเนาะ ก็มีถังครับตัวนี้ครับเฮ็ดเองครับนี่ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ บางคนอาจจะมองข้ามนี่ครับ สังเกตป่ะครับนี่ เป็นตะไคร่น้ำนะครับเนาะ ก็ตัวนี้เขาก็ นี่ครับเนี่ย ยัดเข้าไปเลยครับเนี่ย ทำความสะอาด กาว่ามันบอดีเขาก็จัดการเลยครับเนี่ย มันเป็นออกสีมันคล้ายๆว่ามันแสงมันผ่านเนาะครับเนาะ แสงมันผ่านเขาก็เลยครับ เขียวครับเขียว หากว่าจำเป็นก็จำเป็นนะครับ เด้อ นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ น้ำเขาใส่ ก็เฮ็ดบ่ยากนะครับมื้อละมันได้ ส่วนมากมันสิถูกแสงแดดนะครับเนาะ เราก็ทำความสะอาดไปแต่ละบ่อไปแต่ละมือไป มันเป็นที่ว่าจุดที่ว่านิดเดียวนะครับเนาะ บ่หลายแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดนะครับเนาะ นี่มันก็รุดนะครับเนาะนี่จับเข้าไปเลย ปึ๊บนี่ครับ เรียบร้อย กาตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เขาก็ถอดครับนี่ นี่ครับนี่ถอดได้ เขาเฮ็ดจะท่ากาวนะครับเด้อ ทางในเขาก็นี่ แงเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ให้กันครับเนี่ยอย่าไปท่ากาว เขาท่ากาวแล้วมันถีเขาสิถอดทำความสะอาดบ่ได้ ง่ายๆครับง่ายๆเล็กน้อยๆ เขาก็เบิ่งว่า มันสกปรกขนาดใดก็จัดการเลยครับ ครับ นิดๆหน่อยๆ เรื่องที่ไม่อยากมองข้ามนะครับเนาะ หันลงครับฟึบแหน่ เอาเสียวน้ำใส่ก็ได้ครับเนี่ย เทน้ำใส่เลยก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ หันลง แต่มีก๊อกครับ เปิดก๊อกน้ำใส่เลยก็ได้ เนี่ยเขาก่อนครับเด้อปั๊บ กดน้ำครับปึ๊บ เฮ็ดไปซุบอซุบอแล้วครับอันใดมันเละๆ ปึ๊บ แค่นี้ครับ ง่ายๆเห็นมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ